โครงสร้างอำนาจทางสังคมกับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 เอาจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างอำนาจทางสังคมมันเป็นโครงสร้างที่กำหนดร่างกายและก็ชีวิตของเรา โครงสร้างนี้มันเป็นหนึ่งในนิยามทางการเมือง และโครงสร้างนี้มันก็เป็นนามธรรมด้วย เพราะความจริงแล้วเนี่ยรัฐก็ไม่มีอำนาจเด็ดขาดอยู่เหนือโครงสร้างนี้ได้ 100% หรอก มันจึงเป็นเพียงแค่นิยามทางการเมืองที่มันเป็นนามธรรมเท่านั้น องค์ประกอบของโครงสร้างอำนาจทางสังคมก็จะมีเพศ เชื้อชาติ ศาสนา และศิลปวัฒนธรรม รัฐที่เป็นเผด็จการหรือพวกที่เป็นอนุรักษ์นิยมมากๆ ก็มักจะพยายามเข้ามากำหนดโครงสร้างนี้โดยใช้กฎหมาย ยกตัวอย่างประเทศที่เป็นรูปธรรมที่จะทำให้เราเข้าใจง่ายๆเลยก็คืออย่างเช่นจีน ช่วงที่เหมาเจ๋อตุงปกครองประเทศ หรือเกาหลีเหนือ ช่วงที่คิมจองอึนปกครองประเทศมาถึงปัจจุบัน สองประเทศนี้ก็จะมีนโยบายใช้อำนาจกำหนดชีวิตและก็ร่างกายของประชาชนในประเทศของตัวเอง ถ้าพูดถึงของประเทศไทยโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ก็จะใช้อุดมการณ์คอยปลูกฝังโครงสร้างอำนาจทางสังคมทางอ้อมเอาไว้ เพื่อไม่ให้เรามีข้อสงสัยต่อการกระทำต่างๆ ที่รัฐให้เรากระทำ อย่างเช่น เราไม่เคยสงสัยเลยหรือว่าทำไมเราต้องหยุดรถให้ขบวนเสด็จของพระมหากษัตริย์ผ่านไปก่อน ทำไมเราต้องมานั่งกราบไหว้พระมหากษัตริย์ นั่นเป็นเพราะรัฐได้ปลูกฝังอุดมการณ์ราชาชาตินิยมให้เราตั้งแต่เกิด เช่นการเทิดทูนพระมหากษัตริย์ต่างๆ ทำให้เราไม่เกิดคำถามข้อสงสัยในเรื่องนี้ เพศ เชื้อชาติ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ก็มักจะเชื่อมโยงกันตามคติของรัฐนั้นๆด้วย อย่างเช่นในรัฐธรรมนูญปี 2560 มาตราที่ 57 อนุรักษ์ ฟื้นฟู และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม และจารีตประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นและของชาติ นั่นคือกล่าวเป็นนัยๆว่า คนเชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ ต้องไปลามาไหว้แบบไทยๆ ยิ่งถ้าเป็นเพศหญิงตามวัฒนธรรมของไทย คือต้องรักนวลสงวนตัว ทั้งหมดนี้มันเป็นคติและประเพณีในชาติที่สอดคล้องกันของชาติไทย ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มาตรา 27 ได้กล่าวไว้ว่า ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่ากันตามกฎหมาย ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติเพราะบุคคลนั้นมีเพศ เชื้อชาติ ภาษา ความเชื่อทางศาสนาที่ไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ในรัฐ แต่ก็ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ถือว่าการเลือกปฏิบัตินั้นมีความผิด แม้ในมาตรา 27 จะบอกไว้แบบนี้ แต่ในปัจจุบันรัฐก็ไม่ได้ให้สิทธิเสรีภาพที่ประชาชนควรจะได้รับอย่างแท้จริง ความเท่าเทียมสำหรับเพศชายและหญิง ก็ยังเห็นไม่ชัด เช่น คณะรัฐมนตรีในปัจจุบัน มีเพศหญิงเพียงแค่ 3 คน แสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางความเท่าเทียมของชายและหญิง ที่มันเป็นรากเหง้าของไทยเรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รัฐพยายามกลืนกลายคนในชาติในเขตแดนของรัฐไทย ให้มีโครงสร้างอำนาจทางสังคม ตามที่รัฐออกแบบไว้ และเครื่องมือหลักๆที่รัฐใช้กลืนกลายคนในชาติ ก็คงหนีไม่พ้นกฎหมาย และการปลูกฝังอุดมการณ์เช่นการรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ที่เรายังเห็นอยู่ในปัจจุบัน เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะยกตัวอย่างง่ายๆที่เราเห็นเป็นรูปธรรมจนถึงปัจจุบันนี้ อย่างเช่นโครงการจิตอาสาพระราชทาน ก็ถือเป็นการปลูกฝังโครงสร้างทางสังคมในการรักชาติ ทำดีเพื่อพ่อ ปลูกฝังความจงรักภักดี เมื่อมีคนต่อต้านบุคคลเหล่านั้นก็จะดูเป็นคนไม่ดี ไม่รักชาติ ไม่รักพ่อของแผ่นดิน หรือแม้แต่การเรียกแทนพระมหากษัตริย์ว่าพ่อ พ่อของปวงชนชาวไทย นี่ก็เป็นการปลูกฝังที่ใช้อุดมการณ์ที่แนบเนียนของรัฐไทยเหมือนกัน ที่มันมีให้เห็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้